สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pichtawit Spp นะครับสไลด์ง่าย อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำเนาะเป็นเทมเพลตสวยๆ ในเว็บไซต์ slidesgo dot com เผื่อเพื่อนๆจะเลือกสไลด์สวยๆอันเนี้ยไปใช้ในงานนำเสนอของเราเนาะเริ่มแรกก็เปิดเข้าไปเลยเนาะเว็บไซต์ slidesgo dot com ในนี้ก็จะมีเทมเพลตให้เลือกมากมายเลย เพื่อนๆชอบอันไหนก็เลือกไปใช้ได้เนาะอย่างวันนี้เราก็เลือกมาแล้วอันนึงอ่าเป็นเทมเพลตนี้ วิธีจะเอาไปใช้ง่ายๆเนี่ยเราก็แค่กดโหลดเนาะซึ่งก็มีทั้งของ GoogleSlide แล้วก็ของ PowerPoint เลย อย่างของ PowerPoint เนี่ยเรากดโหลดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูของ PowerPoint กันก่อน ก็จะขึ้นเป็นสไลด์ประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถแก้ไขอะไรได้ปกติเลย อ่า อย่างนี้ลองพิมพ์ดูเนาะ ต่อมาถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนรูปในนี้ แล้วก็อยากเปลี่ยนสีไอคอนเนี่ย เราจะทำยังไง เราก็กดไปที่รูปเนาะ Picture Format แล้วก็กด Change Picture ตรงนี้เราจะเลือก from stock image stock image เนี่ยเคยอธิบายไปยาวๆแล้วในสไลด์ง่าย อี พี สี่ เนาะ ก็ไปย้อนดูกันได้ อืม ก็ลองเลือกมาสักรูปหนึ่งเนาะ อันนี้ละกัน กด insert โอเค มันก็จะเปลี่ยนรูปให้แล้วเนาะ สำหรับรูปอื่นๆเนี่ยก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลย ต่อมาไอคอนบ้างล่ะ ไอคอนอันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วน เป็นไอคอนจากของธีมอันนี้เอง กับไอคอนอีกส่วนหนึ่งเนาะ การเปลี่ยนสีไอคอนนี่ก็ง่ายๆเลย เหมือนการเปลี่ยนสีที่เคยสอนไปแล้ว อืม ก็กดที่ไอคอนเนาะ กด Shape Format แล้วก็เปลี่ยนสีตรง Shape Fill เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ ต่อมาไอคอนอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน กดไปที่ไอคอน Shape Format Shape Fill อ่า เลือกได้เลย หรือว่า Shape Outline อะไรอย่างนี้ก็เพิ่มได้เช่นกันเนาะสำหรับใน PowerPoint ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของ GoogleSlide กัน โอเค กลับมาที่หน้าเดิมเนาะ ตรงนี้ก็กดโหลด GoogleSlide อ่าแล้วก็กด Make a Copy โอเค กดเข้ามาใน GoogleSlide เนาะ จริงๆ ก็จะคล้ายๆกับของใน PowerPoint เลย ตรงนี้เราก็ edit อะไรได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะสอนเพิ่มเติมเนาะในเรื่องของการใช้รูปภาพแล้วก็ไอคอนใน GoogleSlide กัน เดี๋ยวลองมาเลือกรูปภาพกันก่อนเนาะอ่ะอย่างอันนี้มีรูปภาพอยู่แล้วเนาะ แล้วเราจะเปลี่ยนรูปภาพเนี่ยเราจะทำยังไง ก็กดไปที่รูปภาพ replace image สมมุติว่าเราจะเลือกจากเว็บละกัน อ่ะแล้วก็ลอง search เนาะ nature อะไรอย่างนี้ ก็เลือกรูปมา กด replace อ่า เราก็จะได้รูปใหม่มาแทนแล้วเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอันอื่นกัน รูปนี้อ่าเหมือนรูปมันจะอยู่ใน background เนาะแล้วกด change background เลือก image เหมือนเดิมเลย Google Image Search กดรูปภาพปุ๊บ แล้วก็กด insert กด done อ่ามันก็จะ insert background มาใหม่ให้เนาะแล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์อะไรงี้ อืมให้มันเข้าเนาะ รูปตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะ โอเคก็คงประมาณนี้เนาะสำหรับรูปภาพ ต่อมามาที่ส่วนของไอคอนกันบ้าง กดไปที่ไอคอน เปลี่ยนสีเลย สมมติเปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ ต่อมาแล้วไอคอนของไอตัว slidesgo เองล่ะ เดี๋ยวลองเลือกมาอันหนึ่งเนาะ อืม อันนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีก็ง่ายๆ ตรงนี้จะมีตรงที่เป็น fill color กับ border เนี่ย ตรง fill color ก็อ่าลองเปลี่ยนสีดู ทีนี้ถ้าเกิดมีตรง border แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้ สำหรับการใช้งานธีมจาก slidesgo ก็ง่ายๆประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลย และเช่นกันสำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรให้สอนอะไรในเรื่องที่เกี่ยวกับการทำสไลด์เนี่ยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ